พอดีว่าวันนี้วันเกิดของผมนะครับ อยากให้หลวงพี่อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
เออสาธุ อืมเมียจ๋าทำไมบทท่องอันนี้มันมันบทสวดมันคุ้นๆจังเลยอะ
จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะ เนี่ยต้องเป็นพระบวชใหม่มาแน่ๆเลยอะ
เหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขนาดเนี้ย
ฮะ เฮ้ย นี่เมียเข้าใจภาษาบาลีกับเขาด้วยเหรอเนี่ย เออหลวงพี่ครับ พอดีว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาบาลีเท่าไหร่ อยากรับพรเป็นภาษาไทยได้ไหมครับ
ก็ได้โยม ความจริงแล้วอาตมาว่าจะเลิกละทางสายนี้แล้ว แต่ถ้าโยมขอก็ได้
เฮ้ยขนลุกขนลุกครับหนักๆครับ
ทุกการก้าวเดินเป็นความท้าทาย เช้าแล้วถ้าคุณอยากถึงจุดหมายให้ลองมาดูอุปสรรครอบกาย ไม่มีวันตายถ้าคุณยังไม่สบาย โจ โจ ไม่ท้อถอยไม่หวั่นไหวไม่ท้อถอย โจ โจ
ขอให้ทุกการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ มีแต่เรื่องดีๆ ให้สมที่เป็นวันดีๆ ที่พวกเราจะเติบโตขึ้น เจริญพร